ครับผมสวัสดีครับ ผมบอยพรพนาไฟครับ
สวัสดีครับ ผมแซมพรพนาไฟครับ
ครับผม คลิปนี้มากันสองคนครับ
ครับ เสียทีมงานเสียไปสองคนครับพี่ใหญ่ครับ อันนั้นเสียนกิ่งครับบ่อยู่ครับ
มือ มือแต่ว่าเอาผึ่งว่าอยู่ครับ
เมื่อสมังเอาเพิง ไปจันทร์มาสั่น
มาเอาต่อเลยพี่น้อง เอาต่อครับ ถานมือจังหน่อยครับ มาเว้นโผดครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยว ตอนเอาสีไทยเบิ้งไหมครับ
อ้าวพี่น้อง นี่เบิ้งครับนี่ครับ
อันแล้วแล้วครับ
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เปลี่ยนสำลีครับ เดี๋ยวมันสิตาย
ครับนี่
อุ้ย
นี่ครับพี่น้อง หั่งนี้มา3 มื้อแล้วครับนี่ <laughs> โอ้ย มาเมื่อคืนนึงก็ อุดเด้อพี่น้อง สำลีคูออกจังวะ
บ่ได้
บ่ได้
ปานนั้นบ่
เมื่อซื่อๆซ้ำ
ปานนั้นบ่ได้ว่าสิบ่เอาอีกจักเทื่อยังบ่เอาคือเก่า
<laughs> บ่ได้พี่น้อง <laughs> มันพอติดติดน้อยเดียวนั่น
อยู่ใส่ล่ะ งามๆครับหั่งงามๆครับ สวย
ติดน้อยเดียว โอเคพี่น้องออกมาแล้วครับ
เบิ่งครับเบิ่งที่ ว่าสิได้
นี่ครับพี่น้องเว้ย สุดยอดครับสุดยอด
เป็นไงครับ
นี่ครับ เฮ้ย
เป่าเป่าเป่า
เป่า
มา
โอ้เมียวะเนาะ
อย่าว่าตายเบิดเด้อ
นอกปวดไว้จักพี่น้อง เอาลงแม่แม่
โอ้ยมันนอกแล้วครับ มันนอกหรือมันตายนี่
จ้ะ แกงจะได้เลย
หน่อยกูมีตัวติ่ง
<laughs> มันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นอกโพดว่าจ้ะ
มีตัวขวบๆอยู่นะครับ จังพ้อกันอยู่หั่นพี่น้องเด้อ
ครับ
เบิ่งอยู่หั่นครับบาดนี้
ไปเบิ่งงานแล้วจะไปไว้เฮียนครับ
เอาไว้ก่อนครับ เทื่อฝืนมันสิเอาไว้ยากครับ
ครับ
ครับ สุดยอด
เอา ซ้ำนี้ก่อนครับ มาฮอดเฮียนเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกครับ
สุดยอดครับผม
สุดยอดครับ
ครับผม ตอนนี้เอาไว้แล้วครับ ครับ เอาไว้ไกลๆกันเลยก็พังนี่ <laughs> ห่างกัน 2 เมตร เมตรกว่าๆ
เดี๋ยวตัดออก
นี่ครับ อ้าย นี่ ไว้ค้อนเก่าครับ ไว้หม่องเก่าเลย ปีกายผมเอามาไว้นี่ครับ หิมหัว
บ่เป็นตาหักตัว
หักดอก
พอติดนี่มันออกเนาะ
เดี๋ยวมันก่อขึ้นมา อาจจะจับนี่นะ เดี๋ยวค่อยแต่งนิดหน่อยก่อน แต่งใบจักหน่อยก่อนครับ มันเกะกะ โอ้ มันคันวะ
เอาว่าเป็นตะเกิดมาใส่หางแล้วเนาะ
ตัวนั้นยังบ่ขึ้น เออ มันบ่ขึ้นแล้ว
แต่งใบออกครับพี่น้อง
มันอยู่บ่
มัดอยู่บ่
เออ มันเป็นตะลุดนะ
มัดบ่
บ่รู้ดอก
เพื่อนกันกล้วยวะเนาะ โอเค สวยงามครับ สวยงาม
เอา
เออ ถือแตกวะ ไต่อะไร
มีแม่ตายเลย มีแม่ตายพี่น้อง โอ้ย นอกดนหลาย น้ำมันแห้งหลาย ปลูกมันก็ให้ไตสัก
โอ้ แดงขันได้ครับ
แดงขัน
โอเคครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ อีกข้างหนึ่ง
บุดดอก เว้ย
สามมื้อครับ หั่งนี่ สามสิได้มา
อุ้ย
ของแท้ครับ
เดี๋ยวพี่น้องคุยพาเบิ่งหั่งนี่ครับ นี่ ฮังนี้เอามาไว้จักอาทิตย์แล้ววะ ได้อยู่บ่สาม ถึงแล้วบ่ เอามาไว้ไง ประมาณสองกำปั้นรวมกันครับพี่น้อง ฮังนี้ครับ ตอนนี้ ห่วย ส่ำโมเล่เลยนี่ โอ้ย ใหญ่กว่าโมเล่เลยเว้ย ส่ำลูกบอลเตะเฮาแล้วพุ้นน่ะ ติดอันนั้นล่ะ ติดไม้ตัวนั้น มื้อนั้นเขามาเบิ่งยังมันติดอยู่ พี่น้อง ฮังหนึ่งอยู่พุ้นครับ อยู่ข้างหลังผมครับ อีกสองฮังอยู่อันคนละที่กันครับ รวมปีนี้ได้ห้าฮังแล้วครับ เห็นหลายฮังอยู่พี่น้อง เอามาได้แค่ส่ำนี้ครับ มื้อละฮังครับ <laughs> ไต่เลยพี่น้อง ฮังนี้ครับ ฮังนี้ไต่แล้วครับ เอ้า แม่ขู แม่หนึ่งอยู่เทิงครับ เอ้า ขูอีกแล้ว แม่เพิ่นตกจากฮังครับ มันก็ใกล้ๆ
ขึ้นมาได้อยู่
ยังมื้อเช้าก็ขึ้นมา อันนี้ โมตี้สิกิน ครับผม คลิปนี้ขอจบขอลาเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
สิบินเลยแม่
แม่นี่สิบิน บ่บินดอก มันยังเมาอยู่ บินบ่ได้
ตก ตก
ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดอิหยังหมู่เจ้าหั่นละ <laughs> กดไลค์นำเลยนะครับ ครับผม คลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ